สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมก็เลขดับนะครับผมสูตรที่ สิบสี่นะครับเป็น สิบ บนนะครับสูตรที่ สิบสี่ เลขดับนะครับสูตรที่ใช้นะครับก็จะเป็น สิบ ครั้งที่ สี่ หน่วยครั้งที่ สี่ สิบสี่ หน่วย สี่ นะครับผม นะครับสิบหก กันยาครับผม สี่ สอง เป็นหกนะครับผมได้หกเป็นเลขดับออกศูนย์ แปด สามนะครับหลักสิบเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มานะครับหนึ่งตุลานะครับสอง สามเป็นห้าได้ห้าเป็นเลขดับออกแปด เก้า สามนะครับผมหลักสิบเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขห้า ห้าดับห้าไม่มานะครับสิบหกตุลานะครับ หนึ่ง ศูนย์เป็นหนึ่งนะครับผมได้หนึ่งเป็นเลขดับออกศูนย์ ห้า หนึ่งนะครับ หลักสิบเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขหนึ่งนะครับหนึ่งดับ หนึ่งไม่มานะครับผมแล้วก็หนึ่งพฤศจิกนะครับผมสี่ ห้าเป็นเก้าได้เก้าเป็นเลขดับออกสี่ ศูนย์ สี่นะครับหลักสิบเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับเก้าไม่มาสิบหกพฤศจิกนะครับหก สองเป็นแปดได้แปดเป็นเลขดับออกหก หก หนึ่งนะครับหลักสิบเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มานะครับ ก็หนึ่งธันวานะครับห้า ห้าเป็นสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับออกเก้า เก้า สี่นะครับหลักสิบเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขศูนย์นะครับศูนย์ดับศูนย์ไม่มานะครับสิบหก ธันวานะครับสาม สี่เป็นเจ็ดนะครับได้เจ็ดเป็นเลขดับออกสาม ศูนย์ สามนะครับหลักสิบเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับ เจ็ดไม่มานะครับสิบเจ็ดมกรานะครับผม หก สี่นะสอง สามอ่าสอง หนึ่งเป็นสามนะครับได้สามเป็นเลขดับออกสาม เก้า ห้านะครับหลักสิบเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขสาม สามดับสามไม่มาเมื่อกี้ผมข้ามมาเมื่อกี้นะครับก็ขอโทษด้วยวันที่สามสิบธันวาหกสามนะครับ อ่าหนึ่ง เจ็ดเป็นแปดได้แปดเป็นเลขดับออกหก สอง แปดนะครับผมหลักสิบเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขแปดนะครับผม แล้วก็สิบเจ็ดมกรานะครับสอง สามนะครับก็ได้สามออกสาม เก้า ห้าหลักสิบเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขสามนะครับสามดับสามไม่มานะในส่วนของหนึ่งกุมภานะครับหก หกเป็นสิบสองได้สองเป็นเลขดับนะครับได้สองเป็นเลขดับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับเลขดับสิบบนนะครับผมสูตรที่สิบสี่นะครับก็ได้เลขสองเป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางสถิติทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ